ที่สองสามวันที่แล้วอ่ะผมมีปัญหาเรื่องเอ่อลูกชายอาจจะได้ส่งกลับมาก่อนจบโปรแกรม
อ๋อ
เพราะว่าเขาเรื่องปรับตัวเรื่องอะไรอย่างนี้แต่พอเราคุยกันจริงๆมันก็มันก็เลยแบบเฮ้ยจะเอายังไงใช่ไหมฮะพยายามสอบหาความจริงกับเขาอะฮะว่าเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็ก็ก็เลยเลยโอ้โหกุ้มกุ้มอยู่หลายวัน
อืม
กุ้มอะไรนะภาวนาแล้วอะไรเหมือนเขาว่าเราก็ยังคิดว่าเอ๊ะเราก็ฝึกมาระดับหนึ่งแล้วนะเรายังโอ้โหเหมือนกับต้องใช้พลังเยอะฮะต้านไอ้ความรู้สึกทุกข์นี้อะฮะ
อืมอืม
ก็เป็นอยู่ระยะหนึ่งจนจนอ่าจนเมื่อคืนจนจนเมื่อคืนนี้เราก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะเรื่องมันเป็นยังไงผมเข้าใจแล้วอ่าแล้วก็ผมก็เริ่มอ่าเขาเรียกอะไรพอเราทำใจปล่อยวางได้ว่าให้การการอยู่ต่อหรือการกลับมีค่าเท่ากันนะพี่
อืม อืมอืม
หมายความว่าเราก็เริ่มแบบเออโอเคเราไม่ไม่มันเหมือนมันเป็นทริคหนึ่งไงพี่ที่ว่าผมก็มานึกถึงวิธีคิดของว่าเขาใช้เขาเรียกอะไรนะเขาอยู่ในพื้นฐานของทุนนิยมอะฮะหมายถึงว่าเขาเขาไม่ได้ดูไอ้เขาเรียกการเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้คิดถึงสิ่งมีชีวิตนะฮะไม่ได้คิดถึงความเป็นมนุษย์ความเป็นความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ผมก็พอพอมันมีเรื่องนี้ปุ๊บได้เนี่ยผมก็เลยแบบคิดแบบนึกแบบเขาเรียกอะไรนะฮะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเลยครับว่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งไอ้ที่เราคิดกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันเป็นการสมมุติกันนะฮะอุปโลกเรื่องอะไรขึ้นมาทุกอย่างเลยฮะพี่
อืม
มันอุปโลกกันขึ้นมา
ครับ
เป็นเป็นโดยที่ไม่ไม่รู้ว่ามันยังไม่รู้ตัวว่ามันเดินทางผิดนะฮะหมายถึงว่าไม่ใช่ผิดถูกนะหมายถึงว่ามันเดินทางไปตามความต้องการของมนุษย์ของมนุษย์นะฮะ
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นยุคสมัยก่อนนะฮะที่ว่ามันอุปโลกในเรื่องการมีชนชั้นพราหมณ์แพทย์สี่วรรณะนะฮะ
อืม
ซึ่งทั้งที่มันมันไม่
อืม
มันไม่มันไม่มันไม่ต้องมีก็ได้อะมันไม่มันไม่เห็นต้องมันกลายเป็นการอุปโลกหมู่อะฮะพี่นึกออกไหมฮะแล้ว
อ่า
แล้วโดยที่ตัวเองไม่ได้เที่ยงตรงกับกับธรรมกับธรรมชาติเลย
อืมอืม
ผมก็เลยผมก็เลยแบบ คิดขึ้นได้เลยว่าเข้าใจเลยฮะว่า ไอ้ไอ้สิ่งสังคมที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นี่คือสิ่งที่มันผูกมัด รั้งเราอยู่ทุกวันเนี้ย มันถูกจากการอุปโลกของคนกลุ่มใหญ่ขึ้นมาให้เราอยู่ในโลกของมันนะฮะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่มันเป็นเรื่องสมมุติแล้วเนี่ย มัน มันไม่มีอิทธิพลกับผมแล้วฮะพี่นึกออกไหมฮะ
อืมอืมครับ
มันไม่มีอิทธิพลว่า
ครับ
ผมเข้าใจเลยฮะว่า เราเหมือนเหมือนเขา เขาดำเนินชีวิตกันแบบไม่รู้อะฮะเหมือน ว่ามันไม่ใช่รู้ไม่รู้ตัวว่าคุณทำอะไรกันอยู่
อืม
คุณ เหมือนผมคิดว่าถ้าเราทุกคนใช้ทรัพยากรเฉพาะแค่เรากิน แค่มีดำรงชีวิต ครบเก้าสิบปีหรือแปดสิบปีพอดีของแต่ละคนเนี่ย มันจะไม่มีเราจะไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติเลยนะพี่
อืมอืม
ผมมองกลับไปว่าเรารู้สึกเลยผมก็เลยรู้สึกว่า เรารู้สึกถึงธรรมชาติจริงๆไงเมื่อเช้าก็ไปเดินว่า ธรรมชาติเขาอยู่ของเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้อะไรต้องการอะไรว่าเขาเขาต้องการ แค่เหมือนสัตว์ก็ต้องการกินแค่อิ่มวันนั้นนะฮะพรุ่งนี้เขาก็หากินใหม่เขาไม่ได้ไม่ได้
ครับ เออเออ
ไม่ได้มากมายเลย
ต้องสะสมไม่ได้ดิ้นรน เออ
เออแต่แต่เราต่างหากนะพี่
ครับก็เพื่อแค่การดำรงอยู่เท่านั้น ครับ
เออแต่เราต่างหากนะฮะที่ที่ต้องการมาก แล้วเราก็สร้าง อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นวิธีคิดที่ ไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อย <laughs> เรียกอะไรนะไม่เที่ยงอ่ะไม่เที่ยงตรงเลยอ่ะพี่
เออไม่ตรงกับสัจธรรม
ได้ไม่ตรงกับศีลธรรมใช่ใช่พี่ มัน
แต่ตรงกับความคิด
ก็ผมมองนึกโอ้โห
ก็ว่าความคิดมันลากไป
ใช่พี่
<laughs> สิ่งปรุงแต่งมันลากไปสิ่งสมมุติลากไป
แล้วแล้ว
ก็ดิ้นกันไปตาม
พอ
สภาพอย่างนั้น
พอเข้า ใช่พี่พอเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยแบบโอ้เอ๊ะไม่มีไม่มีอะไรมีอิทธิพลกับเราแล้วพี่หมายถึงว่า
อืม
ผมรู้สึก มีเป็นอิสระเลยอ่ะมัน
อิสระ
นี่คือทึบอยู่ตั้งหลายวัน แต่วันนี้ผมรู้สึกแบบมันเหมือนตื่นโป่งอะฮะโล่งสบาย
อืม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 
แต่คราวนี้ผมก็ผมก็คอยดูว่า มันจะมีเรื่องอะไรมาทำให้ผมรู้สึกหวั่นไหวไหมอะไรเงี้ยฮะผมก็พยายามดูมันนะ
อ่า ครับ
ว่าเอ๊ะในสภาวะที่เราเป็นอยู่เนี่ยเรา
ครับ
เมื่อเราเหมือนเรามีมีปัญญาที่เราเห็น สภาพตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันมีอยู่ที่มันเป็นไปโดยโดยแท้นะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่เราถูก
อ่าอ่า
ถูกปั่นหัว <laughs> ผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ทั้งชีวิตเรามาเราเหมือนโดนล้างสมองอะฮะล้าง
อืมถูกต้อง
สมองให้มันให้มันอยู่ใน
โลกนี้สังคมนี้
ในอะไรก็ไม่รู้ ใช่ครับให้มันมี
เป็นโลกสมมุติเป็นโลกมายา สร้างกันขึ้นมาเท่านั้นแหละ
ใช่ครับมันเป็นแบบว่า ฮะฮะแล้วมันแล้วทุกแล้วทุกคนก็อินกันมากครับที่ว่า
อ่าใช่ใช่
อิน
ใช่
อินโดยที่ไม่รู้สึกตัวว่าไอ้ที่คิดอยู่เนี่ย มัน มันมันไม่ใช่นะมัน
มันกำลัง กำลังหลง <laughs> ที่คิดอยู่มันกำลังหลง
ใช่พี่ ฮะที่แล้วแล้วแล้วผมก็นั่งแบบตุ๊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 บเลยนะฮะแล้วก็มานั่งดูโอ้โหไอ้เรื่อง
เออ
เรื่องไอ้ หรือมันเป็นเหมือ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 นอ่า keyword เลยพี่หมายถึงว่าพอมันปุ๊บไปแล้วเนี่ยอะไร ก็แบบ เข้าใจแล้วมันก็เบิกบานโดย
อืม
โดย โดย
เออเออ
เลยไม่รู้เลย
ครับ
เลยแบบว่าเฮ้ยอะไรวะ
เออเออ
ก็ก็ก็เลยโอเคพี่ก็เลยเฮ้ยต้องโทร ต้องมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยที่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรื่องมันใช่ไหมพี่มัน
อืม
เรา เราก็กำลังคือไอ้ที่เรา เรียกอะไรนะ แสวงหาที่
อืม
หนทางอ่ะ
ครับ
มันคืออันนี้ใช่ไหมพี่ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ฮะก็อิสระภาพนั่นแหละ เออเออเมื่อมันหลุดจากสมมติ
ใช่ก็คือไม่มี ไม่มีอะไร
หลุดจากสมมติเข้าใจสมมติน่ะความรู้สึกอิสระก็เกิดขึ้นน่ะก็ธรรมชาติของจิตเขาไง
ฮะ ครับ
เออเป็นอย่างนั้นอ่าฮะ
ฮะ แล้ว มันก็คือมีความรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกอะไร มันพอดีกันหมดเลยพี่มันมันโอเคเลยนะ
เออ เออปิติเบิกบานก็เกิดขึ้นผลของเขาอะครับ
เพื่อ ฮะ ฮะแต่
มันเป็นอย่าง
ใช่ครับแต่แต่แต่เหมือนไอ้ความเขาเรียกอะไรนะ ความเคยชินมันยังมีอยู่นะฮะหมายความว่าในเรื่องการคิดการรู้สึกการหิวการ
นั้นนะฮะ
มันก็มีแต่มันก็คือมีไปตามหน้าที่ของมันนะฮะแต่เราไม่ไม่ได้ไปอินกับมันแค่นั้นเอง
อ่าฮะ ครับก็เห็นมันฮะ เราไม่ทะเลาะอะไรกับอะไร
ฮะ
ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็เห็นมันรู้มันแล้วเราก็รู้ตัวว่าความจริงมันเป็นยังไง <laughs> สัจจะเป็นยังไงสมมุติเป็นยังไง เออ
มันมันบางทีมันมันก็ไม่ไม่อยากได้อยากมีหมายถึงว่ามันมันเฉยๆไปแล้วนะพี่หมายความว่าไม่
อ่า
มันก็ยังผมยังคิดว่าเอ๊ะเราเราเรา เราจะทำยังไงให้
ไม่รู้จะอยู่กับโลกยังไงใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็คือ ใช่พี่
<laughs> ก็อยู่อย่างที่อยู่นั่นไง
พี่ พี่ ใช่ฮะก็อยู่แต่ผมผมรู้แล้วว่าผม
<laughs> ก็เข้าใจโลกไงครับ เข้าใจโลกอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ไง
ผมก็จะอย่างนี้ฮะ ใช่
เออ ใช่ไหมครับ เพราะเรายังต้องอยู่กับโลกยังมีกายมีใจนี้อยู่ ก็เข้าใจโลกเข้าใจสมมุติไปนะฮะ ครับ
ผมผมนึกนึกออกเลยว่าพี่คงจะอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะคงแบบว่าที่ว่ามันไม่มีอะไรมากระทบแล้วฮะมีอิทธิพลกับกับชีวิตเราแล้วอะฮะ
อืม ก็โลกมันก็กระทบเข้ามาแต่เราเข้าใจมัน
ใช่ฮะ
ใจเราไม่ได้ไปกับสิ่งที่มากระทบไง ใช่ไหมเราเป็นอิสระอยู่เอ่อแต่ก็อยู่กับสมมุติอยู่กับมายาได้
ฮะ
นะฮะ แล้วที่ว่า
มันไม่น่าสนใจเลยนะพี่
อะไรนะครับ
มันมันไม่น่าสนใจเลยพี่
ไม่น่าสนใจคือ
คือ คือคือหมายความว่า
โลกไม่น่าสนใจ
ใช่ฮะคือเมื่อก่อน
อ๋อมันไม่มีราคาไงแต่มันก็ต้องทำหน้าที่ของมันไปไง
อืม
อย่างที่คุณปู่ว่าตอนแรกอ่ะไอ้ต้นไม้
ครับ
พืชผัก เอ่อมาลงแมลงสัตว์ทั้งหลายก็ก็อยู่กันอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
นั่นไงเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้มีอัตตาอะไรไง
ฮะ
ใช่ไหมก็ก็ไม่ได้สะสมอะไรก็ก็
ฮะ ใช่ฮะ
ดำดำรงอยู่ไงเพื่อการดำรงอยู่
ฮะ ฮะ
อ่าเขาไม่เกินเลยไง มนุษย์มันเกินเลยอยู่แล้วมันมันกลัว
ครับ
เบื้องหลังมันคือความกลัวความมีอัตตาของเขาเขาเลยกลัวเพราะความไม่รู้
ครับ ครับ
ก็เลยสะสมดิ้นรน อ่ามีแต่หาทุกข์ใส่ตัว
<chuckles>
เอ่อแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็ทำตามที่ควรจะเป็นของโลกของสังคมของสมมุติอ่าแต่ใจเราอ่ะวิมุตติหลุดพ้นได้เป็นอิสระได้
เออ ใช่ฮะ ครับ
นะฮะ
ก็เหมือนเหมือนตอนนี้พอรู้ตัวแล้วก็กลับมาเช็ค ร่างกายใหม่เลยนะพี่ว่าเออมัน <laughs> ตรงนี้มันเสื่อมสภาพ ตรงนี้มันไม่เข้าที่เข้าทาง แล้วก็
อ่าฮะ
มันเหมือนกำลังเก็บของเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะฮะ เหมือนเรา เราใช้อะไรโดยไปไม่รู้ตัวพี่แล้วพอเรามารู้สึกตัวแล้วก็เราก็ต้องเฮ้ยต้อง
อ่า ใช่
<laughs> มารู้ตัวพอรู้ตัวแล้วนี่ ก็ต้องระวังต้องมากลับมาดูแล ต้องเขาเรียกอะไรดูแลให้มันเออมันมีสภาพปกติเพราะว่าเหมือนเราก็ยังยังใช้มันอยู่อะฮะ
เออ อ่าถูกแล้วฮะ สภาพปกติของเขาหรือธรรมชาติของเขาแหละ
ก็ ใช่
ไม่ใช่ว่าอัตตาของเราอยากจะกินอะไรตามอัตตาของเรา
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะเอ่อเราได้เข้าใจธรรมชาติของกายดังนั้นการสนองตอบกันมันก็จะเป็นไปตามปกติเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่พี่ ครับ
เอ่อเพราะเราเข้าใจธรรมชาติแล้วไงฮะ ใช่ไหมฮะเออ
โหมันใช่พี่ใช่
มันไม่ใช่อัตตาของเราที่จะโกงการอย่างนู้นอย่างนี้เออ
แล้วก็ตอนนี้ผมก็เฝ้าดูเอานะฮะว่ามันจะมีเรื่องอะไรต่อหมายถึงว่า อ่าตอนนี้ต้องเหมือนกับ ใช้สถานการณ์มาทดสอบว่าเราเข้าใจแค่เป็น เข้าใจแค่ไหน
เออฮะเออ
<laughs> ผม ผมก็พยายามดูไปแต่ละเรื่องนะหมายความว่า
อืม
ก็ดูเอ่อมีอะไรเข้ามา ลูกน้องหรือดีลกับใครอะไรมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วพี่เริ่ม เริ่ม เริ่มละเอียดขึ้นเริ่มมองเห็นน่ะมองเห็น
เออ ครับ
อะไรที่มันไม่เคยสังเกตนะฮะ
เออฮะ
เพราะเมื่อก่อนเราเราไปตามอารมณ์แต่ตอนนี้เราไม่เพราะมันไม่มีอารมณ์ร่วมแล้วเนี่ย
เออ เออฮะ
เราก็จะเห็นเห็นความ ความคิดเขานะฮะหมายถึงว่าเขารู้สึกมันจะมันจะไวกับ
อืม
กับกับเรื่องแบบนี้ดีนะฮะหมายถึงว่ามันมันก็ เขารู้สึก รู้สึกได้มากขึ้นนะครับพี่หมายถึงว่ารับรู้ได้มากขึ้นดีกว่านั่นแหละ
อ่าอ่า ใช่เพราะอะไรอ่ะเพราะเพราะว่าเรารู้ตัวมากขึ้นรู้สึกตัวมากขึ้น
รับรู้ได้มากขึ้น
ถูกไหมฮะ
อืมใช่ฮะ
ทุกอย่างเราก็ใคร่ครวญก่อนทั้งสิ้นไงมันก็เลยเหมือนเห็นมากขึ้นก็ถูกแล้ว
ครับ
แต่ก่อนมันอะไรมาเราก็ไปกับมันแล้วก็เราก็ถึงรู้ตัวทีหลังหรือรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
อ่าใช่เมื่อเมื่อเมื่อก่อน
เออ
เมื่อก่อนมันจะรู้ตัวที่หลังพี่หมายถึงว่าเอ้ย
เออ
หลุดไปละหรือพลาดไปละอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ อ่าตอนนี้มันเจอตรงนี้สภาวะนี้เข้าความรู้ตัวมันก็เด่นขึ้นมาแทนไงทีนี้อะไรมากระทบมันก็เฝ้าดูเฝ้าสังเกตความจริงนั้นอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็นแบบนั้น
เมื่อเมื่อมันเหมือนเมื่อมันรู้เหตุผลแล้วอะพี่มัน มันถ้าไม่ต้อง ไม่มีมีผลกับความคิดเลยนะพี่แบบว่า
อืม
มันมี มันมันรู้เหตุผลของมันอยู่แล้วไงว่าอ๋อเราเข้าใจมันแล้วว่า เขามันต้องเป็นแบบเนี้ยแล้วมันคิดกันแบบเนี้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับอืม
มันมันมันเหมือนเห็น
อืม
เห็นอะเห็นมันอะมันจักหรือไงเนี่ยผมไม่รู้จะคำพูดยังไงมันกว้าง
อืมอืม
ก็เออ
ก็ เป็นเรื่องที่ใจมัน
ค่อยๆดูไปทีละวันนะพี่ฮะ
อะไรนะ
ก็ค่อยๆดูไปทีละวันนะเดี๋ยวผมก็ค่อยๆผมก็รู้สึกว่า
อ่าก็ดูมันไปเรื่อยๆแหละครับไอ้เรื่องอะไรกระทบนี่มันไม่แน่นอนหรอก
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความเข้าใจเราตรงเนี้ย
ฮะใช่ฮะ
อ่าเราก็ต้องขยายไปในทุกขอบเขตไงทุกเรื่องราวที่เข้ามาก็ปัญญาตัวนี้จะได้ก็ทำงานนั่นแหละ
ครับ ใช่ฮะพี่อืม
เอ่อโดยพื้นฐานของเขาความรู้ตัวสติสัมปชัญญะ
อืม
เอ่อมันก็ใคร่ครวญด้วยปัญญาที่เรามีประสบการณ์แล้วก็เรียกว่าขยายปัญญานั้น ในแทงตลอดไปทุกๆเรื่องมากขึ้นน่ะ มันก็เป็นแบบนั้นน่ะปัญญาก็จะแทงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ใช่พี่แล้วเวลาเวลาอ่านอ่านอ่านใน
อ่า
เรื่องที่เกี่ยวกับ บทความหรือเป็นเกี่ยวกับหลักธรรมอะไรเนี่ยฮะพี่
ครับ
มันก็เข้าใจขึ้นนะฮะหมายถึงว่า
เข้าใจง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ใช่พี่มันแบบ
<laughs> ดี
อ๋ออย่างนี้ใช่
เออ
อ๋อเลยพี่แบบมันผมเรียกว่าโอ้โหมันมี
ครับ
มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราอ่านนะพี่
อ่าอ่า
เหมือนเมื่อก่อนเราอ่านเหมือนจากข้างนอกเข้ามาข้างในแต่เวลาตอนเนี้ยเราอ่านเหมือนจากข้างในออกไปข้างนอกอะพี่นึกออกไหม
อือฮึ ครับครับ
มันมันมันเป็นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันมันเป็น
อ่า อ่าดีฮะถูกแล้วก็ต้องอย่างนั้นแหละ มันต้องจากข้างในอืม
อ่า
ข้างนอกมันแค่จำแค่คิดเอา ข้างในมันเป็นปัญญาที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ใช้ปัญญานี้ในการขยายขอบเขตออกไปมันก็ทำให้เข้าใจอะไร
ใช่ฮะ
ง่ายขึ้นนะเพราะหลักธรรมมันชัดเจนที่ประสบการณ์เรา อืม
อ่ามัน <laughs>
มันเหนือจำเหนือคิดด้วยง่ายๆอืมเพราะมันประจักษ์
เกิดเกิด ครับผม
เออประจักษ์ด้วยใจเราไง
อ่าใช่พี่
เป็นสภาพที่เหนือจำเหนือคิด
โอ้ดีมันรู้สึกดีจริงๆพี่ <laughs> ขอบ
อ่าอ่า
ขอบคุณที่ที่เรื่องอะไรนะฮะ อ่าแนะนำ มาตลอดนะฮะซึ่งมันเหมือนตอนแรกมันเหมือนมันยังไม่กระกระเทาะยังไม่
อ่า อ่าอ่า
ยังไม่ถึง
มันก็ต้องบ่ม
ข้างในอะฮะ
มันก็ต้องบ่มอินทรีย์มันไปด้วยอ่ะถึงวันหนึ่งอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
เราผู้มีปัญญาอยู่แล้วอ่ะ เพียงแต่ว่าเราเกาะติดใส่ใจรู้ตัวสังเกตไปเรื่อยๆมันก็กำลังก็มากขึ้นนะ
ครับ
ดังนั้นการที่เราจะประจักษ์แจ้งขึ้นมา สักวันมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาของเขาอ่ะก็ไม่ใช่ว่าเราไปทำอะไรอืม
แต่แต่ของผม แต่ถ้าเกิดผมกำลังมองอย่างนี้พี่ว่าถ้าช่วงที่อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตปกติเนี่ย ผมว่ามันมันจะผมจะไม่รู้จักสภาวะนี้เลยนะพี่
อ่าฮะ เพราะชีวิตปกติมันหลงมากกว่านี่
ผม ช่วง ใช่ฮะมันไม่
<laughs> จะ จะเข้าใจได้ยังไง <laughs> ถูกไหม
โอ้โห
อืม
ผมมานั่งคิดดูโอ้โหนี่ที่มันถ้าไม่มีเรื่องนี้เข้ามานี่ผมพลาดเลยนะหมายถึงว่า
อืม
ไม่รู้ว่าผมจะรู้จักเข้าใจมันได้เมื่อไหร่ก็ยังคิดนะว่า
ก็ต้องขอบคุณลูก
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
โอ้
ระหว่างนี้ทั้งหลายใช่ไหมเราก็มีแต่ใคร่ครวญเรื่องนี้ถูกไหม
ฮะ
จดจ่อกับมันจดจ่อมันก็มีทั้งสติสมาธิในการที่จะพิจารณาธรรมถูกไหมอ่ะ
ฮะ ถูกพี่
เออ ถ้าเทียบกับเวลาปกติเราก็ล่องไปนู่นท่องไปนี่
ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
คือมันมัน
กำลังกำลังมันไม่มีอ่ะ
มันอยู่กับ ใช่ใช่พี่ เพราะว่าผมสังเกตคือมันคิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยฮะเพราะว่ามันเหมือน
เออ
เปรียบเทียบเหมือนตอนเราเป็นปวดที่ผมว่าปวดมากจน คิดอะไรไม่ออกนึกได้แต่ลมหายใจฮะให้มัน
ครับ อืม
ให้มันปวดน้อยฮะแบบว่า คิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยไม่งั้นมันจะทุกข์มากอ่ะมันจะรู้สึกมาก
อ่า ครับ
นั่นแหละผมเป็นมาอยู่สักสองสามวัน <laughs> โอ้มัน
อ่าอ่า
ก็พอมันมันหลุดมาแล้วนี่ผมแบบ เออมัน อะไรก็ได้ฮะมันถึงว่าไงก็ได้มันไม่มันมีค่าเท่ากันเนี่ยมัน
อืม
แต่ผมเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมีเวลาก็จะอธิบายพยายามอธิบายให้ลูกเข้าใจไปเรื่อยๆอะฮะ ก็มันนั่งนึกอีกนะจะพูดให้เข้าใจทีเดียวก็คงไม่ได้ต้องแบบค่อยๆค่อยๆใส่ไปใส่ข้อมูลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาคงจะ
ครับ ครับ
เก็ตขึ้นมาอย่างเราก็โอเคก็ถือว่าเขามีบุญ
อืม
<laughs> แต่ผมรู้รู้แนวทางแล้วล่ะว่า
อ่า
จะต้องทำยังไง
ครับครับก็ดีแล้ว อ่า
โอเคเลยพี่
ก็หนึ่งความรู้ตัว
<laughs> ก็รบกวนพี่
หนึ่งความรู้ตัวก็คือการตื่น
ฮะ
ตื่นจากการหลงคิดหลงอารมณ์ทั้งปวง
ใช่ฮะ
ก็จะเห็นคิดเห็นอารมณ์ทั้งปวงนั้นเกิดขึ้น
ครับ
ตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นแบบนั้น
ครับครับ
ทุกอย่างก็นี่แหละเราก็มองมันเป็นแบบนี้เออมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเราก็รู้อยู่เห็นอยู่เข้าใจอยู่ใช่ไหมเราก็อิสระจากอารมณ์ทั้งปวงไงเราก็เป็นนายของมันถูกไหมอันไหนเราจะใช้งานก็ใช้
ครับ ครับ
อันไหนไม่ใช้งานเขาก็ไปของเขาเราต้องใช้ความคิดเราก็ใช้การงานการใช้ชีวิตเราเป็นนายมันยังไงเรารู้ตัวก่อนหมด
ครับ ครับ
ที่จะใช้หรือจะหลงก็เราก็จะไม่หลงเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ครับก็เป็นแบบนั้น
ครับ
ครับ ก็ดีแล้วครับ
<laughs> อยากจะไปเขาค้อเลยนะพี่จริงๆก็แหมถ้าไม่
ครับ
ไม่รู้จะพูดกับพี่ยังไงดี
อ่า
<laughs> ขอบพระคุณมากครับพี่
ดีแล้ว ดีแล้วครับยินดียินดีครับอนุโมทนาด้วยครับอ่าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ